เพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่องตะวันนันสาเราพาทุกคนทุกท่านมา อัปเดต บรรยากาศรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง 18:30 น.ถึงเวลา 19:15 น.นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็รถระยองพัทยาอุบลราชธานีนะคะเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เข้ามาในบขส.สุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปในจุดพักผู้โดยสารข้างใน กันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เราเข้ามาในจุดพักผู้โดยสาร ด้านในนะคะก็จะเป็นจุด ที่พักผู้โดยสารในบขส.สุรินทร์นะคะก็ อยู่ในเขตบขส.สุรินทร์จะ อำนวยความสะดวกคือเปิดพัดลมให้ทุกเสาเลยนะไม่เสียอากาศเย็นสบายนะคะตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถ กรุงเทพ999นะคะรอบ 21 นาฬิกา นะคะรอบ 3 ทุ่มนะคะเข้ามาจอดแล้วนะคะทุกคน นะคะก็จะเป็นรถ999รอบ 3 ทุ่มนะคะ ก็ตีตั๋ว999ก็ค่าโดยสาร367 บาทนะคะ ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะทุกคน ก็จองตั๋วล่วงหน้าได้ทาง ออนไลน์แล้วก็ทางเซเว่นได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเข้ามาไม่มีรถโดยสารก็ใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็รถตุ๊กๆได้นะคะเพื่อนๆแท็กซี่ก็คงจะออกไปแล้วเนาะแท็กซี่ออกประมาณ 18 นาฬิกาเศษๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บช่วงรถขาเข้ากันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตุ๊กๆแล้วก็ ฝั่งที่ใต้นู้นก็จะเป็นมอไซค์นะคะ ในบขส.สุรินทร์โรงแรมที่อยู่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นโรงแรมสุรินทร์มาเจสติกนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ มองดูไฟสวยงามนะคะเพื่อนเนี่ยโรงแรม5 ชั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ รถตู้เข้ามานะคะ รถตู้โดยสาร สุรินทร์สังขะบัวเชษนะคะ เข้ามาจอด วันนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะคะ อัปเดต รถโดยสารเข้าออกในบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วง 18:30 น.ถึง 19:15 น.โดยประมาณนะคะ นี่ก็จะเป็นรถขาเข้านะคะ มุกดาหารระยองรถเหลืองนะคะทุกคน เข้าบขส.นะคะ นี่ก็จะเป็นรถตู้ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรี รอบเข้าบขส.นะคะ รถตู้โดยสารสุรินทร์ช่องจอมนะคะทุกคน ขาเข้านะคะ ขาส่งผู้โดยสารนะคะ มุกดาหารระยองกำลังจะออกไปแล้วนะคะ ฝั่งออกไปแล้วนะคะเราจะเก็บบรรยากาศฝั่งออกฝั่งนี้นะเพื่อน เลี้ยวขวาก็คือออกไปนะ รถขาออกนะคะมุกดาหาร ค่ะออกไปแล้วนะมุกดาหารระยองนะคะ คือบรรยากาศ ในบขส.นะคะจุดพักผู้โดยสาร นั่นก็คงเป็นรถนครชัยแอร์นะคะก็คงจะเข้านะ บรรยากาศ ค่ะผู้โดยสารก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ รถนครชัยแอร์นะคะทุกคน นครชัยแอร์กรุงเทพสุรินทร์ เข้า เบอร์ 31-39 นะคะ จอดฝั่งนี้นะทุกคน เก็บบรรยากาศ อัปเดตรถเข้าออกนะคะรถเข้าในบขส.สุรินทร์ ช่วงวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลา 18:30 น.ถึงเวลา 19:15 น.โดยประมาณนะคะ รถตู้ สุรินทร์ช่องจอมนะคะ นครชัยแอร์ก็ ออกจากบขส.แล้วนะคะ ค่ะพี่ทีตอนนี้ก็นครชัยแอร์ก็ออกไปจากบขส.แล้วนะคะ รถขาเข้านะทุกคน วันนี้ช่องตะวันอันษาก็มาอัปเดตรถเข้ารถออกในบขส.สุรินทร์ช่วง 18:30 ถึง 19:15 น.โดยประมาณนะคะ ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะเพื่อนๆซีเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆซีก็คงจะได้รับสาระและความรู้จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆซีไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุน ช่องตะวันอันษาด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันอันษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ